สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา
เกมมาริโอเนี่ยแหละ
เล่นเกม Mario Golf นะครับ อยากจะถาม คู่แข่งนะครับ ตอนนี้มีความมั่นใจไหมครับ
อ๋อมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะมั่นใจเต็มร้อย
มั่นใจเต็มร้อยครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคู่แข่งของออในวันนี้
อืม
น้องตีนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังกัน เซตจอยกันอยู่ ดูวิธีไว้ก็ได้นะครับ
Okay.
เอ้านี่มันแบบ beginner นะ
นี่นะครับ อยากจะให้คุณอ๋อได้สอนเทคนิคการจับไม้ที่ถูกต้องก่อน
อ่าจับอย่างนี้นะคะ
จับอย่างนี้นะครับ เนี่ย
กดตรงนี้
อย่างนี้นะพอกดค้างปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็จะเริ่มพัดได้ เราก็ต้องตีกดค้างแล้วก็ตีนะครับ
ตีนะคะ
ยากว่ะ
อ้าว ดูนะครับโอ้โห nice shot นะครับ
Nice shot อุ้ยไกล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 
ไกลมากเลย อันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ
เอ้ย
แฟร์เวย์
200ใช่
ต่อไปก็คือ น้องตีนะครับ เลือกตัวได้เหมือนตัวจริงมาก
ใช่บอกเลย ลงแน่นอน
เดี๋ยวนะ ดูท่าครับปึ๊บโอ้โห nice shot เหมือนกันเลย
แต่ตีไม่เต็ม ตีเต็มเนี่ย
การเลือกตัวละครมีผล กับการใช้แรงด้วยนะครับ นี้ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
นี่นะครับ ดูท่าดูท่า ลงไม่ลงท่าสวยไว้ก่อน
เดี๋ยวจะกิน กินแล้ว
โอ้ยโอ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคเราจัดแข่งนะ เร็วๆนี้นี่นะครับโห
โอ้ย
โอ้ยหลุมทรายครับ
สาย
50ต้องเอาขึ้นมาจากบังเกอร์นะครับตอนนี้ วิโห
แรงไปอีกแล้ว
แล้วครับเกมนี้ครับ
เกมอะไรมือสองครับพี่เหรอ
โอ้โห บอกให้แรงกว่านี้
เดี๋ยวยังต้องตีต่อ
อ๋อตีต่อ อีกทีนึงอีกทีนึง
เกมอะไรนะครับ
โอ้โหลงไปแล้วนะครับ
ผ่าโหติ๋วผ่า
ชนะแล้วครับ
เดี๋ยวชนะ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เครื่องเหรอ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ